บ้านหลังใหญ่นักร้องลูกทุ่งเนสกาแฟซื้อให้พ่อกับแม่ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องอินดี้ที่หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับสาวเนสกาแฟศรีนคร หรือเนสณัฐิกา โดยสาวเนสกาแฟนั้นเป็นศิลปินลูกทุ่งอินดี้มาแรงในสังกัดค่ายเออร์น่าเรคคอร์ดที่จากเด็กบ้านๆเลี้ยงไก่ชน ถ่ายทอดความเป็นตัวเองผ่านเฟซบุ๊กจนทำให้มีผู้ติดตามสาวเนสกาแฟเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งสาวเนสกาแฟนั้นเกิดที่เขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ศึกษามัธยมที่โรงเรียนบ้านห้วยยาง ก่อนจะเข้าศึกษาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจรักไทย และมาเป็นศิลปินโด่งดังอย่างเต็มตัว โดยสาวเนสกาแฟเริ่มเข้าวงการด้วยการเป็นหมอลำซิ่ง และมีซิงเกิลแรกอย่างเพลงฮักซำไดอ้ายกะถิ่ม จนได้รับผลตอบรับที่ดีอย่างแฟนเพลงมาตลอด ทำให้สาวเนสกาแฟนั้นมีผลงานเพลงออกมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งสาวที่ฮอตฮิต ไม่แพ้กับสาวลูกทุ่งคนอื่นๆ นอกจากนี้สาวเนสกาแฟ ยังมีผลงานภาพยนตร์ในเรื่องฮักเถิกเทิงอีกด้วย ซึ่งนอกจากเจ้าตัวจะประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยแล้ว เรื่องครอบครัวก็ต้องบอกเลยว่าสาวเนสกาแฟนั้นเป็นลูกสาวที่มีความกตัญญูต่อพ่อแม่มากๆ โดยเจ้าตัวได้ซื้อบ้านหลังใหญ่สุดหรูหราไว้ให้กับพ่อแม่ ได้อยู่อย่างสุขสบาย และยังเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดูแลทุกคนได้อย่างดี จนทำให้เด็กๆเยาวชนหลายคน ต่างยกให้สาวเนสกาแฟเป็นไอดอล เรียกได้ว่าสาวเนสกาแฟนั้นเป็นวัยรุ่นยุคใหม่ที่น่าจับตามองมากๆเลยค่ะ ทั้งผลงานและการใช้ชีวิตที่ต้องบอกเลยว่าแฟนๆเจ้าตัวก็สนับสนุนอย่างเต็มที่ แถมยังมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์มากๆด้วยค่ะ